ขอบคุณที่รักจริงๆก่อนเธอจะทิ้ง กันไป
เย้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการเปิดห้องซ้อมค่ะ บอกได้เลยว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราพิเศษพิเศษค่ะ
พิเศษมากพิเศษเพราะมาบ่อยฮะ
มาบ่อยอ่ะต้อนรับพี่พัชชาค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่รักจริงๆ
พัชชา เอนกอายุวัฒน์ผู้หญิงที่เปี่ยมไปด้วยบุคลิกมั่นใจ ตลอดระยะเวลาหลายปีที่เธอเลือกเดินบนเส้นทางสายดนตรี
ฉันจำไม่ได้ใครคือเธอ จำไม่ได้ว่าเคยรักขอโทษที่ความอดทนไม่พอ
พัชชาใส่ใจในทุกรายละเอียดกับทุกเพลง เพราะเธอบอกกับตัวเองอยู่เสมอว่าการร้องเพลงคือสิ่งที่เธอทำได้ดีที่สุด แล้ววันนี้เธอกลับมาอีกครั้งพร้อมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่บอกได้เลยว่าซิงเกิลนี้สร้างมาจากถ้อยคำที่พัชชาได้เขียนไว้ในหนังสือ Nightmare Before twenty-nine หนังสือที่เธอเขียนขึ้นจากเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมา ติดตามเรื่องราวของพัชชาผู้หญิงเก่งมากความสามารถทั้งบทบาทของการเป็นศิลปิน และบทบาทของการเป็นนักเขียนได้ที่นี่ รายการเปิดห้องซ้อมค่ะ
มาใหม่ๆนี้ก็ต้องมีอะไรใหม่ๆมาฝากแน่เลย่
ใช
เนี่ยแต่ก่อนที่จะไปเรื่องใหม่ๆนั้นเล่าย้อนกันไปก่อน
ค่ะค่ะ อืม
ก่อนหน้านี้ครั้งล่าสุดก็มาจากซิงเกิลโลกใบใหม่ไม่มี
โลกใบใหม่ไม่มีเธอ
อ่า
เธอ
อืม
ก็ยังไม่มีอยู่
ก็ยังว่าแต่ละ
ฮะ ฮะ
ออกตัวเลย
ออกตัวออกตัว
ออกตัวก่อนเลย
ออกตัวเลย
แรง
นะฮะ
แล้วกระแสตอบรับเพลงนั้นเป็นไงบ้างคะพี่พัชชา
ดีงามค่ะ ดีงาม ดีงามมีคนตามมาจิ้นโป๊ปมิวกันถึง
ดีงาม
เอ็ม
อ่
นี
วี อ่
เป็นสิ่
า
ะก็ว่าไป
งดี นะฮะจนผ่านโลกใบใหม่ไม่มีเธอ
อ่ะ
ค่ะ
มีอยู่ช่วงหนึ่งสักกี่เดือนนะที่พระจ่ายไปสักสองสามเดือนได้ไหม
อืม
หายจริงๆนะ
ก็หลายเดือนอยู่หลายเดือน
ค่ะ
เพราะอย่างเพื่อน
อยู่
ก็จะไม่ได้เห็นหน้าเห็นตา
คือสิ่งที่หายไปไม่เท่าไหร่มีคำที่ทำให้เราเป็นปริศนาอีกนั่นคือ
อะไร
การบ้าน festival
เออ
คืออะไร
เทศกาลการทำกันบ้าน
เออ
เออมีการบ้านชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่
ช่วงนั้นที่ทำให้เธอหายไป
ใช่
นะฮะจนออกมาเป็น
ใช่
นี่หนังสือ
อ่า
หนังสือค่ะ <laughs> Nightmare Before twenty-nine
อ่านแล้วมันรุ่นเดียวกันอ่านแล้วเก็ต
เอออายุเท่ากันใช่ไหม
เก็ต
ค่ะ
เข้าใจ
ชื่อเล่มหนังสือเล่มนี้คือฝันร้ายก่อนวัยยี่สิบเก้า
ค่ะ อืม
ก็คือเขียนเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วไง
อืม
ค่ะ
แล้วก็เกิดวันวันเกิดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคือครบยี่สิบเก้า
อ่า
อ่า
เราพร้อมหรือยังที่จะโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่
อ
อะไรอย่างนื้
มีอืม
ก็เลยออกมาเป็นหนังสือเล่มนี้
อืม
ซึ่งก็เหมือนจำศีลเลย
<laughs> คืออยู่
<laughs>
เพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่ได้เจอเลย
ไม่ ไม่เจอชวนไปไหนไม่ไปไปไหนไม่ได้แกฉันเนี่ยต้องทำ
เออ งานเออ
โน่นนี่นั่น
อืม ส่งต้นฉบับทุกวัน
นี่นะนี่
วัน
คือจริงๆเนี่ยพัชชาเขียนหนังสือมารวมเล่มนี้คือทั้งหมดสามเล่ม
ค่ะ
เล่มนี้เป็นเล่มที่สาม
อืม
เล่มที่สามนะ
ค่ะ
อืม
เล่มแรกนี่คือตอนบอกว่าตอนอายุยี่สิบ
ใช่ตอนที่ออกจากบ้าน เอ เอฟ มาใหม่ๆ
ครับ
ค่ะ
แล้วตอนนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงฮิตพ็อกเก็ตบุ๊กดารากัน
อ่
อ่
อ่า
า
า
ก็เล่มถัดมาก็คือเขียนให้ครบรอบร้อยแปดปีของโรงเรียนโรงเรียนราชินี
อ๋
อ๋อ
อืมส
รสน
อ
รน
สรน
ใช่
อืม อืม
สรนนี่มาจากไหนนะ
ค่ะ สร้างเสริมประสบการณ์ราชินี
อ๋
อ
อ๋อก็เป็นเรื่องราวที่เกิด
อ
่า
ขึ้นในรั้วโรงเรียน
ใช
ค่ะ
ที่เชื่อว่า
่ใช่
เด็กราชินีทุกคนก็คงจะต้องประสบพบเจอกันมา
ใช่หรือว่าถ้าเด็กเด็กรุ่นใหม่ๆไม่เจอก็จะได้รู้ว่ารุ่นป้าๆอย่างเราเป็นยังไงอ่า
อ่าเราก็จะเก็ต เป็นยังไง อ่า
เขาเรียกอะไรรวบรวมประสบการณ์ความเจ้าเล่ห์มาเกือบยี่สิบเก้าปี
ใช
จน่ได้มาเป็น
เล่มล่าสุด
เล่มล่าสุด
เล่มล่าสุด Nightmare Before ยี่สิบเก้า ซึ่งเล่ม
ค่ะ
เออ
นี้คือพูดถึงเรื่องที่ใหญ่ขึ้นมาอีก
ครับ
อืม
เมื่อกี้เป็นประสบการณ์วัยเรียนใช่ไหมคะแต่ว่าเล่มนี้เนี่ยมัน
อ่า
พูดถึงว่าแบบเอ้ย Nightmare Before ยี่สิบเก้า ทำไมต้องเป็นฝันร้ายเพราะพวกเราเป็นนักล่าฝันไง
อ่า
อ่า
แล้วก็คนหลายๆคนก็จะมองว่าเออพัชชาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็ถูกที่ถูกเวลาเนาะรุ่นที่สองได้ที่สองแล้วก็ยัง
อืม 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 ก็ลงตัวแล้วนี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ไหมได้เป็นนักร้องสมใจเพราะว่าตัวเองก็เรียนดนตรีใ
อืม ค่ะ
อ่า
ช่ไหมคะแล้วก็ยัง
ค่ะ
เพลงดังด้วย
ได้ออกซิงเกิลอยู่ใช
เออ
่
อ่าหลายๆคนที่อย่างเช่นแฟนคลับเนี่ยน่าจะอ่านเพราะเชื่อว่าเรื่องราวในนั้นน่ะฐานะนะคนอ่านนะ
อืม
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 มันจะต้องมี อย่างน้อยเด็ก เอ เอฟ อ่ะเด็กนักล่าฝันอย่างน้อยเกินครึ่งต้องมีประสบการณ์ร่วม
อืม
Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn my back and slam the door. And here.
Hello stranger. Hello, stranger. Hello, stranger. Hello, stranger.
Hello, stranger. ขอบคุณที่รักกันจริง ขอบคุณที่ใช้เวลากับฉันมานานขนาดนี้ได้จดจำเรื่อง
ถ้าเธอคิดจะยืนอยู่ตรงจุดเนี้ย
ก่อนปล่อยให้
ชีวิตส่วนตัวเธอ
เสียที
ลืมไปได้เลย
ก่อนความโชคร้ายจะเข้ามาเยือนตรงนี้ อย่างน้อยก็เคยได้รัก อย่างน้อยก็เคยได้รัก
ก็โชคดีมามากแล้ว จะโชคร้ายสักครั้ง ก็คงไม่เป็นไรมั้ง
ขอบคุณที่รักกันจริง ขอบคุณที่ใช้เวลากับฉัน มันนานขนาดนี้ Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn my back and slam the door. The snow glows white on the mountain tonight. Not the footprints to be seen. The kingdom of isolation, and it looks like I'm a queen. The wind is howling like this whirling storm inside. Couldn't keep it in, heaven knows I tried. Don't let them in, don't let them see. Be the good girl you always have to be. Conceal, don't feel, don't let them know. Well, now they know. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn my back and slam the door. And here I stand, and here I stay. Let it go, let it go. The cold never bothered me anyway. It's funny how some distance makes everything seem small. And the fears that once controlled me can't get to me at all. Up here in the cold thin air, I finally can breathe. I know I left a life behind, but I'm too relieved to grieve. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn my back and slam the door. And here I stay, and here I stay. Let it go, let it go. The cold never bothered me anyway. Standing frozen in the lives I've chosen. You won't find me, the past is all behind me. Buried in snow. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn my back and slam the door.
ก็โชคดีมามากแล้ว จะโชคร้ายสักครั้ง ก็คงไม่เป็นไรมั้งคะ
อ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่อีกหนึ่งความสำคัญของหนังสือเล่มนี้
อืม
ก่อนความโชคร้ายมาเยือนชื่อของเพลงเนี่ย
อืม
ค่ะ
มันมีที่มาเกี่ยวเนื่องกันยังไง
เออ เกี่ยวกันไหมคะ
เกี่ยวเกี่ยวมีอยู่บทหนึ่ง
ค่ะ
อ่า
มันยังมี
ลักษณะคล้าย
มันจะมีอยู่บทหนึ่งที่พูดเรื่องโชค
อ่า ค่ะ อืม
ๆครับ
ซึ่งเป็นบทท้าย
อืม
ที่หลังจากเล่าอุปสรรค
ค่ะ
ปัญหาทัศนคติต่างๆนานาที่ผ่านมา
อืม
แก้ได้บ้างไม่ได้บ้างต่างๆกันไปแต่ว่าพอเราเรามายืนอยู่ตรงจุดเนี้ยจุดตรงอายุยี่สิบเก้าแล้วเรามองย้อนกลับไป
อืม อืม ค่ะ
เราเองเรายังรู้สึกว่าตัวเราเป็นคนโชคดี
อืม
แบบโชคดีจังเลยนะที่ตอนเด็กๆเรียนโรงเรียนที่ถึงแม้ว่าจะมาตรฐานสูงแต่ก็พอผ่านมาได้
อืม อืม
อ่า
พอผ่านมาได้โชคดีจังเลยนะที่ไม่ต้องไปแข่งเอ็นกับคนอื่น
ครับ
อืม
โชคดีจังเลยนะที่ได้รู้ความชอบตัวเองแล้วสอบตรง
ได้เรียน
อืม
เข้าวิทยาลัยดนตรี
ค่ะ
โชคดีจังเลยนะที่เพื่อนชวนมาประกวด เอ เอฟ แล้วผลปรากฏว่ามันทำให้เราได้ถึงฝันที่เราไม่คาดคิดใครมันจะไปคิดสมัยสักสิบปีที่แล้วอะค่ะ
อืม อืม อืม
มาเป็นนักร้องมันยากนะมันไม่เหมือน
อืม
อืม
สมัยนี้ที่มีเวทีเต็มไปหมด
ค่ะ
อืม
รู้สึกโชคดีจังเลยที่ได้ติดสิบสองคนแล้วโชคดีจังเลยที่มีคนเชียร์เราจนถึงที่สองเลยอะ
วันชิงชนะเลิศ
อื
ใช่อยู่จนสุดทางโชคดีจังเลยที่เรายังได้ร้องเพลงได้ทำสิ่งที่เรารักที่สุดแล้วมันเลี้ยงชีพเราได้
ม ค่ะ อยู่จนทุกวันนี้
ใช่รู้สึกว่าทุกๆอย่างมันเป็นโชคดีหมดเลยแต่ว่าถ้าวันหนึ่งโชคโชคเหล่านี้มันหายไปอะ
อืม
ถ้ามันหมดอายุล่ะถ้าใช้โควต้าหมดแล้วล่ะชาตินี้
ค่ะ อ่าอ่าอ่านึกออก
เรื่องว่าเหมือนใช้ทีทีทีอ่ะเออ
นึกออก เพราะว่าในวงการเราเอาพูดกันตรงๆมันก็อายุมันก็เป็นผลเนาะกับการ
อืม ใช
อ่า
ทำงาน่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ทุกๆอย่างค่ะมัน
อืม
มันพลิกผันได้เสมอ
ค่ะ
สักวันหนึ่งมันอาจจะกลายเป็นเหลือแต่โชคร้ายที่อยู่กับเราก็ได้
ครับ
อืม
แต่ว่าถามตัวเองว่าเราจะมองเหตุการณ์ข้างหน้านั้นยังไง
อืม
ก็มองแค่ว่ามันเป็นแค่โชคร้ายครั้ง
ถ้ามันต้องโชคร้ายสักทีจะเป็นอะไร ขอบคุณที่รักจริงก่อนเธอจะทิ้งกันไปขอบ ที่ใช้เวลาฉัน นี่คือการบอกลาใช่ไหม
ก่อนความโชคร้ายมาเยือน
ก่อนความโชคร้ายมาเยือน
ค่ะ นั่นแหละ
อืม
ก็เป็นเหมือน
ก็ลิงก์กับหนังสือมา
คือเป็นเป็นเหมือนแรงบันดาลใจจาก
ใช่ใช่
อืม
เรื่องหนังสือตั้งใจเลย่
ตั้งใจเลยใช
อืม
นะครับ
ตั้งใจเลยก็คือว่านฉายเป็นโปรดิวเซอร์เพลงนี้
น้องผมน้องผม
อืมน้องผม
ก็พอเล่าเรื่องว่าอยากจะพูดเรื่องโชคร้ายอ่ะ
ค่ะ
แล้วว่านก็ไปทำการบ้านมา
อืม
พอบอกว่าเออเราอยากได้เพลงดนตรีแนวนี้แนวนี้แนวนี้คือปุ๊บเปาะเสร็จออกมาเป็น demo
อ่า
อ่า
นาทีกว่าๆ
อืม
มีเนื้อมาคร่าวๆเนื้อท่อนฮุกร้องไห้
ค่ะ คือมันใช่จังเลย
มันตรงมากใช่ไหม
ที่เราพูดไปอะไรอย่างงี้
มันแทงมันแทงมันแทง นี่พูดเลย มันแทงมันแทงมันแทง
อืม
แทงใจขนาดนั้น
อืม
ค่ะ
ได้ทำงานกับว่านสายจนทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์มาเป็นเพลงแบบ หนึ่งเพลงเนี่ย
เพลงเนี้ย
อืม
อืม
รู้สึกไงบ้างตอนนั้น
ฟิน
อืม
แบบ ทำทำเพลงมาหลายสิบเพลง
ค่ะ
ครับ
เพลงนี้เป็นเพลงที่แบบว่าแซงแรงในใจขึ้นไป
แรงในใจขึ้นอยู่ท็อปเลย
คือขึ้นไปอยู่อันดับ top
top อันดับ top top เลยเป็นเพลงที่ชอบมากแล้วก็รู้สึกว่าแบบโหตรงใจแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบ
อืม อืม อืม
พอคนเขียนเป็นคนที่สนิทกับเราอะไรอย่าง
อ่า
ค่ะ
เงี้ย
เข้าใจ
อืม
ใช่มันผูกเรื่องราวมาได้แบบเป็นตัวเรามาก
อืม
ความรัก เป็นเรื่องของคนสองคน แต่ความรักของฉัน คือเรื่องของคนสองคน กับคนทั้งโลก
พี่แทนฟังกันก่อนได้ไหม
คุณรู้ไหมว่าทุกวันนี้ผมเบื่อผมอึดอัดแค่ไหน
แล้วแฟนนักดนตรีอย่างคุณไม่หึงเหรอคะ
อ๋อ ไม่มีค่ะไม่มีค่ะจุโสดค่ะอันนั้นแค่คนรู้จัก
คุณไม่เป็นฉันเนี่ย คุณก็ไม่มาเข้าใจเหมือนกัน
ใช่ผมไม่เข้าใจผมว่ามันปัญญาอ่อน
เธอมันต้องโชคร้ายสักทีที่เป็นอะไร
ถ้าผมต้องเป็นแฟนซุปตานะแล้วชีวิตมันลำบากขนาดนี้ผมอยู่คนเดียวดีกว่า
ขอบคุณ
อีกสิ่งหนึ่งที่น้องแบบตื่นเต้นกับเพลงเพลงนี้คือ เอ็ม วี ค่ะ
ใช่ค่ะ
ฟินเหมือนกันเห็นรูป
คือ เอ็ม วี ฟินมาก
เสื้อผ้าหน้าผมองค์ประกอบแม้กระทั่งคน่มาเล่น
ใช
เอ็ม วี
ใช
ใช่
่
ได้ร่วมงานกับใครดีอ่ะ
อ่า
อ่า คนแรกค่ะ
ค่ะ
คือนางเอก
อืม
อ่า
ซึ่งหลายๆซิงเกิลก็จะได้เห็นว่าพัชชาจะแบบว่าเลือกนางเอกที่เป็นนัก
เด็ดเด็ด
อ่
แสดงแซ่
อืม
า
บๆคราวนี้ถึงคราวพี่จุ๋ยวรัทยา
นี่
ดิฉันพูดเลยว่าดิฉันจำนองรถเลยนะ
แซ่บเวอร์
ใครนะ
จำนอง
จำนองรถ
เอารถไปจำนองค่ะตู้
รถเพื่อให้พี่เขามาเล่น
พี่คะหนูขอหนูช่วยเอาตังค์ออกให้ด้วย
<laughs>
โอ้
พี่จุ๋ยมาเป็นนางเอกเอ็
นำ เออ
เราเล่นดีจริงๆเป็นแบบ
มวี
แบบ คนที่เล่นดีมากอยู่แล้วแล้วทำให้เราขนาดแบบเราถ่ายลายซิงเสร็จ
ค่ะ
ครับ
อืม
ไม่กลับบ้านนะ
ต้องนั่งดู
อืม
นั่งดูพี่เราเล่นต่อ
อืม
อ๋อ
คือรู้สึกว่าเขาถ่ายทอดได้ดีมากๆอืม
ใช่ใช่เล่นอะไรชัดไปหมดแบบสายตรงสายตาหันหน้าจึ๊ก
อืม อืม
ตามกันได้
คม
อยาก
แล้ว
ไม่ได้
ไว้หมด
ก็
มีแค่นักแสดงหญิงแต่มีนักแสดงชายที่
ค่ะ
import มาจากเกาหลี
เฮ้ย
ยา คือยา
คนแรกก่อนเป็นลูกครึ่งเกาหลีแทนที่เคยอยู่วงปรินซ์อ่า
อ่า อ่า
อันนี้ import ของจริง
อ่า
แต่อีกคนนึงไปจับใส่กระปุกกิมจิกลับมา
อ่า
กลับมาเหมือนกัน
จับใส่กลับมา
เออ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 นั่นแกหนุ่มนัทเท
หนูเป็นขนม
ใช
ล
อ่า
เออถอดเสื้อถอดเสื้อเสร็จแล้ว
่โอ้
อ่า
ก็ใส่เสื้อข้างใน
เฮ้ยคือแบบกรี๊ดนะเพราะว่าจริงๆตอนแรกแบบ
จริง
เอ็ม วี พี่พัชชารู้สึกเศร้าแต่แบบนัททิวคือแบบแบบ <gasps> คือแบบ
แพ็กแพ็ก
แผกแผ
มันคือ
แพ็ก
กแผก
นิดนึงมันก็เป็นเหมือนคือในเรื่องหนึ่งมีผู้ชายสองคนใช่ไหม
แพ็ก สว่างใช่ ใช
อ่า
มันก็ต้องมี่บุคลิกที่แตกต่างกันไป
ก็แบ่งให้ดิฉันคนหนึ่ง
อืม
เออเสียงเป็นอะไร
เซ็กซี่
เสียงเซ็กซี่ไปหรือเปล่า
พอนัททิวแบบไอ้นี่ถอดเสื้อจะเป็นเสียงเซ็กซี่ด้วยค่ะ
แต่ว่าเรื่องราวมันจะเป็นแบบเรื่องราวมันเป็นเรื่องของ คนในวงการบันเทิง
ครับ
อืม
อืม
ก็คือนางอย่างพี่จุ๋ยนางเอกก็คือเล่นเป็นดารา
ใช่เล่น
อืม
อ่าและ
เป็นคนที่อยู่ในวงการอยู่แล้วทุกคนอยู่ในวงการหมดเลยซึ่งพี่จุ๋ยเนี่ยเขาเป็นซูเปอร์สตาร์เลยล่ะดังมากๆแล้วก็เป็นดาราคู่ขวัญกันกับนัท
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่า
ทิว
ค่ะ
ซึ่งพี่จุ๋ยเนี่ยก็มีแฟนอยู่แล้วเป็นนักดนตรี
อืม
อ่า
อืม
ซึ่งแบบก็เป็นนักดนตรีทั่วไปไม่ดังไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรอะไรแต่ว่าอยากจะเข้าวงการ
ค่ะ ไม่ได้เป็นชื่อเสียงอ่า อืม
แล้วก็มีข่าวออกมาบอกว่าแฟนคุณจุ๋ยเนี่ยแบบว่าเกาะ
อืม
กิก็
จะ
อ
อ่าดัง
ดัง ขอ่เกาะกระแส
า
เป็นสะพานอ่า
อื
อะไรอย่างนี้แล้วก็มีแฟนคลับที่ไม่ชอบ
มอืม
อ่า
อืม
แอนตี้เพราะว่าจิ้นนัททิวกับพี่จุ๋ย
ค่ะ
อ่าเพราะเล่นทำงานด้วยกัน
อ๋อ
อ่าแล้วก็มีเรื่องราวใหญ่โตไปถึงขนาดแบบว่า เขาต้องเซ็นสัญญาถ่ายโฆษณาพรีเซนเตอร์คู่กันระหว่างนัททิวกับพี่จุ๋ยเพราะฉะนั้นเขาจะต้องอยู่ด้วยกันตลอดแล้ว
ค่ะ
ใช่
ก็ต้องยิ่งตี
อืม
ออกงาน
ข่าวตีข่าวยิ่งใหญ่ผู้ชายก็พยายามเข้าใจแล้วแต่ว่าแบบพยายามเท่าไหร่ยังไงมันก็ไม่พอแล้วมันมีความกดดันมากมายต่างๆนานาซึ่งรายละเอียดอยู่ใน
อ่า ค่ะ
เอ็ม วี
อืม
อะไรอย่างนี้
พัชชาฝากผลงานแล้วแบบเพลงใหม่ล่าสุดนี้เนาะหนังสือด้วย
ค่ะ ค่ะ อย่างแรกก็คือ
อ่ะ
Nightmare Before ยี่สิบเก้า นะคะคือหนังสือเล่มนี้เนี่ย
ค่ะ
ใครที่รู้จักพัชชาไม่ว่าจะเยอะหรือน้อยก็อยากให้ลองอ่านกันดูค่ะเพราะว่า มันเป็นมุมมองของเราที่หลังจากผ่านวัยทำงานมาเก้าปีทำงานตั้งแต่อายุ
ครับ
อืม
ยี่สิบมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากพูดเลยว่า ก่อนที่จะเขียนหนังสือเล่มนี้เราคุยเนื้อหาคุยคอนเทนต์ว่าจะเขียนอะไรในเล่มนี้ก็คือตกลงกันแล้วว่า เราจะไม่มาโลกสวย ทั้งชอบหรือไม่ชอบยังไงถ้าได้อ่านแล้วก็ feedback กลับมาเราจะได้มีคนคุยด้วย
ค่ะ
อ่านะฮะ
เออนะ ค่ะแล้วก็มาถึงซิงเกิลนี้
ถึงเพลง
ค่ะ
ก่อนความโชคร้ายมาเยือนค่ะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่พอเชื่อว่าถ้าสมมติว่าใครที่กำลังเจอปัญหาหรืออะไรอยู่แล้วฟังเพลงนี้เนี่ย ก็ ถึงจะร้องไห้ไปแต่จะได้แรงฮึดไปพร้อมๆกันค่ะ
อืม
อ่าฝากด้วยนะฮะช่องทางดาวน์โหลดต่างๆได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
Instagram
นะคะก็ดาวน์โหลดได้ที่ true music dot com แน่นอนค่ะแล้วก็ลงใน iTunes แล้วนะคะ
อืม
แล้วก็หนังสือวางแผงทั่วประเทศนะจ๊ะ
นี่
นี่
นะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็น Instagram กับ Twitter ที่เล่นเองนะคะ
ค่ะ
patcha dot net p a t c h a d o t n e t ค่ะ
อืม
ขอบคุณพัชชานะครั
ค่ะขอบคุณนะคะพี่พา
ค่ะ พี่พายขอบคุณมากๆ
บ
ค่ะสัปดาห์หน้าค่ะจะเป็นใครนะคะฝากติดตามกันด้วยในรายการเปิดห้องซ้อมวันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับ
ะ
นี่คือการบอกลาใช่ไหม รักครั้งนี้กำลังพ้นไป คนบางคนกำลังห่างไกล แต่จะเหลือทิ้งเอาไว้แค่ภาพทรงจำ นี่คือวันสุดท้ายใช่ไหม วันเวลาที่ฉันแสนดี ฉันรู้แล้วต้องพอตรงนี้ แต่ชีวิตไม่มีทางลงลืมไป เคยได้ยิ้มได้มีความสุข จนทำให้คิดว่ามันอาจเป็นฝันไป เคยเป็นคนโชคดีเกินใคร ถ้ามันต้องโชคร้ายสักทีจะเป็นอะไร ขอบคุณที่รักกันจริงก่อนเธอจะทิ้งกันไปขอบคุณที่ใช้เวลาฉันมันนานขนาดนี้ให้จดจำเรื่องดีๆก่อนปล่อยมือเธอไปเสียที ก่อนความโชคร้ายจะเข้ามาเยือนตรงนี้ อย่างน้อยก็เคยได้รักโอ้โอ้ อย่างน้อยก็เคยได้รักโอ้โอ้ แค่ได้ยิ้มได้มีความสุข จนทำให้คิดว่ามันอาจเป็นฝันไป เคยเป็นคนโชคดีเกินใคร ถ้ามันต้องโชคร้ายสักทีจะเป็นอะไร ขอบคุณที่รักกันจริงก่อนเธอจะทิ้งกันไปขอบคุณที่ใช้เวลากับฉันมันนานขนาดนี้ให้จดจำเรื่องดีๆก่อนปล่อยมือเธอไปเสียที ก่อนความโชคร้ายจะเข้ามาเยือนตรงนี้ อย่างน้อยก็เคยได้รักกัน ขอบคุณที่รักกันจริง ขอบคุณที่ใช้เวลากับฉันมานานขนาดนี้ที่จดจำเรื่องดีๆก่อนปล่อยมือเธอไปเสียที ก่อนความโชคร้ายจะเข้ามาเยือนตรงนี้ อย่างน้อยก็เคยได้รัก โอ้ อย่างน้อยก็เคยได้รัก ขอบคุณที่รักกันจริงก่อนเธอจะทิ้ง กันไปขอบคุณที่ใช้เวลากับฉันมานานขนาดนี้ที่จดจำเรื่องดีๆก่อนปล่อยมือเธอไปเสียที ก่อนความโชคร้ายจะเข้ามา